อนนี้นะครับหากว่าใครต้องการที่จะใช้เครื่องปั่นก็ปั่นได้เลยครับแต่ครูแพงใช้มือธรรมดาเนี่ยแหละครับขยำแล้วก็ไปตั้งลังถึงนะครับใส่น้ำเยอะๆเอาให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับแล้วเราก็นำเอาตัวเนื้อขนมกล้วยของเราที่เตรียมไว้นะครับมาเทลงไปเอาให้เต็มถาดเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะฟูล้นออกมานะเมื่อน้ำร้อนเดือดดีแล้วนะครับ ครูแพงก็ทำการเอาขนมกล้วยขึ้นนึ่งบนลังถึงครับ จับเวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาที หรือจนกว่าขนมเราจะสุกนะครับในขั้นตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะครับปล่อยให้ขนมเนี่ยค่อยๆโดนความร้อนสุกขึ้นมาเรื่อยๆและตอนนี้ก็ครบเวลาเรียบร้อยแล้ว ขนมกล้วยเนื้อเนียนจากแป้งสำเร็จรูปขนมนึ่งตราช้างสามเสียนจะให้อร่อยก็จะต้องมีมะพร้าวทึนทึกโรยหน้าสักหน่อยโรยเข้าไปเลยนะครับใครชอบมากๆก็โรยเยอะๆได้เลยสำคัญนะครับอย่าเก็บไว้นานๆก็นำมะพร้าวไปนึ่งก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยครับขนมกล้วยจากแป้งขนมนึ่งตราช้างสามเสียน